สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ เพิ่งมาฮอดเรือนเมื่อกี้นี่ค่ะ อากาศดีเด้อมื้อนี้ อากาศดีดีเนาะค่ะเนาะ ก็สบายดีกันทุกคนบ่จ้า พ่อแม่พี่น้องกับอันเพื่อนๆทุกคนค่ะ มื้อนี้เอื้อยไปเตอค่ะ มื้อนี้เอื้อยไปอันไปท่าเรือไปล่องเรือกับพี่นาดี เอาเรือพี่นาดีไปทดสอบอีกเทื่อค่ะ เพราะว่าน่ะเดินทางไกลเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้เพิ่นพร้อมว่างั้นเถอะปะ ว่าหั้นเถอะปะ เพิ่นก็พร้อมดอกค่ะ เพิ่นก็พร้อมหมด อัน ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีค่ะ อืม ก็เลยอัน ก็ล่องกันประมาณสักสามชั่วโมงครึ่งพู้นน่ะค่ะ มื้อนี้เพิ่นมีหมู่อัน หมู่เอื้อยไปนำ หมู่แฟนเอื้อยน่ะค่ะ ไปกับเมียเพิ่น อันผัวเมียเพิ่นอันมานำเพิ่น ก็หมู่รู้จักกันมาเหิงแล้วเด้อค่ะ หลายสิบกว่า สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยโทรมา เพิ่นบอกว่าเราไปนำอัน เราอยากเห็นซุโต เพิ่นบอกหั้น จักหน่อยอันว่าซุโตไปอัน ไปล่องเรือแล้วมันสิบ่ได้พ้อกันเพิ่นว่า เพราะว่าบัดเผื่อไทเอื้อยน่ะกลับมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยโทรมาถาม ก็เลยพากันไปมื้อนี้ค่ะ ได้ญ้อนเป็นอากาศดีค่ะ เป็นอากาศสดชื่น ตอนเช้าๆมันมีหมอกหนาอยู่เด้อค่ะ ก็นึกว่าน่ะอันมันแบบมันน่ะเป็นหมอกหมดมื้อซี้ค่ะ ก็โชคดีค่ะ ประมาณสักเก้าโมง เก้าโมงเนี่ยค่ะ เก้าโมงแดดออกก็เลย พี่หมอกก็เลยเหี่ยไปหมด ก็เลยเป็นอากาศที่ว่าสดชื่น เอื้อยก็ไปอันล่องเรือเนาะค่ะเนาะ ไปล่องเรือก็ อันไปกินข้าวเที่ยงนำเรือว่างั้นเถอะไป เอ็ด เอื้อยก็เอ็ดอาหารไปค่ะ ก็กินก็คุยกันเนาะค่ะเนาะ ก็ม่วน ก็มันเป็นอากาศอันแดดออกก็ร้อนอยู่เดะค่ะ ร้อนร้อนแต่ว่าถ้าว่ามันมีลมก็เย็นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติดอกเพราะมันอยู่นำน้ำ แต่ว่าถ้าแดดจ้าจ้าก็เป็นร้อนหน้าร้อนเติบเดะค่ะ แต่ว่ามันก็มีหม้องอันที่ว่าอันกางร่มใหญ่ที่ว่าเพิ่นกันสาดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ ที่ว่ามันขึ้นนำเรือที่นั่งนำอันข้างบนน่ะค่ะ แต่ว่าบ่ได้กางเพราะว่ามันเป็นอากาศที่ว่าสบายสบาย ก็คักค่ะม่วนก็คุยกันเนาะค่ะเนาะบ่ได้พ้อกันเหิงเนาะค่ะเนาะก็คุยกัน อันทางเรือก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะกับทางทำดับไปทางรถยนต์เนาะค่ะเนาะมันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งว่างั้นเถอะปะอันนี้ก็แบบสบายๆค่ะเข้านำมองกันที่กักน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะลงข้างล่างขึ้นข้างบนเพิ่นน้ำขึ้นน้ำดันขึ้นดันลงเสียก็เพิ่นก็ถ่ายรูปเด้อค่ะถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ไปล่องอยู่แต่บ่ได้ไปล่องแบบนี้สิค่ะอันนี้มันเป็นเรือส่วนตัวเนาะค่ะเนาะถ้าว่าไปล่องมันก็เป็นเรือที่ว่าเฮอผู้โดยสารขึ้นหลายๆเสียค่ะมันก็เป็นอีกคนละคนละบรรยากาศเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่าเอ้ยน่ะพามาเอ๊ะแต่ค่ะเอ้ยน่ะพามากินน้ำแดงเนาะค่ะเด้ออันเอ้ยก็เก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะอันพวกเครื่องถ้วยจานอันเตอเอ้ยก็ใส่เครื่องล้างจานกำลังปั่นอยู่ผ้าเช็ดมือผ้าเตอเอ้ยเอาไปนำเอ้ยก็มาซักก็กำลังไปปั่นค่ะปั่นเรียบร้อยแล้วเลยเอ้ยลงมาว่าน่ะมาสวนแฟนว่าอันมากินน้ำมันแดงกันเพราะว่าหันไปว่า นอนหลับค่ะแฟนเอ้ย นอนหลับอยู่นำโซฟาแสดงว่าอันเมื่อยเอ้ยก็เลยลินมานี่ค่ะมาค่ะน้ำแดงนี่จะเด้อน้ำองุ่นแดงจ้าน้ำองุ่นแดงแต่ว่ามีแอลกอฮอล์นะคะอันนี้มันก็คือไวน์เนาะค่ะเนาะไวน์แต่ว่าเราน่ะไปว่าว่าไวน์ไวน์ไวน์นี่ก็เพิ่นเอ้าอันเดตกอันนี้อันอยู่นำเบอร์ไม้บ่เบอร์ไม้หลงบ่ค่ะเบิ่งเอ้ยเบิ่งก่อนเด้อเบอร์ไม้โอ้เมื่อกี้น่ะเอ้ยศูนย์อันนี้นะคะมันเลิศสิ้นเบอร์ไม้ลงหน่อยนึงดอกไม้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะดอกอันนี้เพิ่นร่วงดอกไม้น้อยๆนี่ค่ะเป็นสีอันน้ำเงินอันนี้เพิ่นร่วงมาแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังน่ะร่วงว่างั้นเถอะเพิ่นบานหมดแล้วก็เลยอันหันไปเพราะว่านอนหลับเอ้ยก็เลยเออปล่อยให้มันนอนกลนโกกๆเด้อค่ะ <laughs> เมื่อยเพราะว่าไปตั้งแต่เช้าเนาะค่ะเนาะอันนี้มันก็โทษโมงอันนี้มันสี่โมงครึ่งแล้วค่ะสี่โมงแลงครึ่งแล้วเอ้ยก็มาฮอดอยู่นี่ก็ประมาณสี่โมงเนาะค่ะเนาะสี่โมงสิบนาทีนี่ล่ะหลานน้อยก็ไปนำเมื่อค่ะมันก็ได้จับกระเป๋าจับตุ๊กตาได้จับเสื้ออันแขนยาวเนาะค่ะเสื้อยอดได้ไปเลยค่ะมันก็ได้เพิ่นก็ว่าม่วนเพิ่นว่าม่วนก็เลยมาลืมของเอ้ยเอาไปส่งหน่อยนึงเมื่อกี้นี่ของยินเพิ่นเนาะค่ะของอันที่ว่าเพิ่นมีกระตัดอันตะหรือเพิ่นที่เพิ่นเอาไปอันตัดกระดาษยินนำเรือเอ้ยก็เลยไปส่งไปฮอดไปเห็นหมู่มายินนำก็เลยอันนั้นเอ้ยก็ย่างมานี่ก็คือว่าน่ะค่ะเรียกมาเพราะว่าเพราะอันแฟนเอ้ยเพราะว่านอนหลับซะ ก็บ่ปลุกเพิ่นดอกค่ะเนาะก็ปล่อยเพิ่นไป ก็เลยมานั่งกันอากาศดีดีเด้อค่ะมื้อนี้อากาศสบายๆค่ะ อ่ะพาจิบจักหน่อยก่อนเด้อค่ะเด้อกินกับเด้อค่ะกินกับอันเมื่อวานนี้เอ็ดขาไก่เบิ่งเอ้ยโสเบิ่งนี่ค่ะขาไก่ทอดนะคะเนาะอันนี้ก็ไก่สะสะเต๊ไก่เนาะค่ะเนาะก็เลยเอาไปกินอยู่เหลือค่ะอาหารก็เพียบแต่ว่าเรือพี่นาดีนี่ต้องได้ไปเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ค่ะหม้อน้ำที่ว่าอันแฟนเอ้ยก็ซื้อใหม่แต่ว่ามันรั่วค่ะคือมันซึมมันเป็นที่ว่าอันโรงงานเพิ่นทำเพิ่นอันนั้นเนาะค่ะเนาะมันก็เกิดขึ้นได้เนาะแฟนเอ้ยก็น่ะไปเปลี่ยนวันเลยนัดโทรว่าก็เป็นวันอังคารนะคะเป็นวันอังคารก็น่ะน่ะไปเปลี่ยนอันเอาใบพัดใส่ใหม่อีกอันนี้มันเป็นของบริษัทเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็เลยอันบริษัทเรือเพิ่นอ่ะบ่แม่นเอ้ยเว้าผิดไปวันพุธค่ะวันพุธนี้ไปเอาหม้อน้ำใหม่แล้วก็เปลี่ยนใบพัดก็ทางอันอันนั้นเพิ่นสิทำให้แต่ว่าก็ได้ท่าเอาก็แต่นั้นน่ะก็แล้วค่ะก็บ่มีแต่เลยต้องเปลี่ยนเพราะว่าทุกอย่างดีหมดมื้อนี้เพิ่นน่ะมีการแข่งรถเนาะค่ะเนาะของ Formula One แต่บ่แม่นตอนนี้ค่ะตอนแลงมากินขาไก่อันขาไก่ทอดนำเอยเนาะค่ะเนาะทำเองเด้อค่ะอันนี้ อืม ฟังเสียงพี่นกร้องเพลงนะฟัง นำริมน้ำก็นกร้องเพลงหลายหลายค่ะ ทั้งนกทั้งห่านเนาะค่ะเนาะ สะโอนเพิ่น กำลังออกลูกกันน้อย หลังอันครอบครัวอันมีเป็นสิบค่ะ เพราะว่าเอยออกไปจากท่าเรือมันไกลเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยอัน มันก็เข้าสู่บรรยากาศอัน ที่ว่ามันเป็นอัน มัน มัน มันชุ่มชื่นว่างั้นน่ะไป ต้นไม้ดอกไม้อันเตอออกเนาะค่ะเนาะ เป็ดห่านก็ออกลูกออกอันเต่าก็เต็มค่ะ ทั้งนกทั้งพี่นกก็หลาย ก็อีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะ ก็ม่วน ถ้าว่าคนชอบแบบง่ายๆ สบายๆเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆสิค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องระวังเด้อค่ะ เพราะว่าทางน้ำก็มี อันถ้าช่วงอันมันเรือหลายก็ ก็เป็นแบบเหมือน เหมือนกับทางอันทางบกเด้อค่ะ การจราจรทางน้ำก็ถ้าบ่ระวังก็อันตรายค่ะ แต่เราก็ค่อยๆไปเนาะค่ะเนาะ เพราะมันบ่ได้เร็วแบบรถ แต่ถึงบ่เร็วแบบรถนี่ก็พลังน้ำนี่ซุปเปอร์เลยค่ะ พนัง พลังน้ำนี่แข็งขนาดเลยค่ะ พลัง พลังน้ำนี่เพิ่นแข็งแกร่ง ถ้าเรืออันมื้อนี้เห็นแฟนเอ้ยบอกว่าแล่นได้ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็เร็วเด้อค่ะ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มันก็คนละอย่างเนาะค่ะเนาะ ทางรถหาว่าว่าเป็นอัน ถ้า ถ้า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ อันปานย่างเอาเนาะค่ะเนาะ มันช้าว่างั้นเถอะปะ ถ้าอย่างน้องชมพู่เอ้ยนี่ก็ยี่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ถ้าขับ ถ้าเกินไปหั้นก็โดนปรับแม่นบ่คะ มันก็แล้วแต่ แต่ว่าทางเรือนี่มันก็มีลิมิตอยู่เด้อค่ะ อัน สิบสาม กิโลเมตรเนาะ เท่าเรือพี่นาดีที่ว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่นก็ทดลองเนาะค่ะ แต่มันก็มีถึงว่าเรือนั่น ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเรือสำราญ ถ้าว่าเรือใหญ่ๆมันก็มีอัน ห้าสิบ กิโลเมตร หกสิบ แล้วก็เจ็ดสิบเนาะค่ะเนาะ เรือใหญ่ๆที่ว่าเพิ่นวิ่งก็เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่ว อันที่เพิ่นแล่นนำน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็เจ็ด อันนั้นมันเป็นเรือเร็วเรือใหญ่เนาะค่ะเนาะ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะ มันก็ใบขับขี่ ใบอันขับเรือก็อีกแบบหนึ่งว่างั้นเถอะปะ ก็โชคดีค่ะใบใบขับเรือนี่เอื้อยก็มีเด้อค่ะแฟนเอื้อยก็มีเอื้อยตุ๊กตาก็มีเอื้อยก็ไปสอบก็ผ่านก็ได้แล้วก็ดีใจค่ะอันนี้ยังเล่าให้ฟังเพราะว่าเราเดินทางไกลเนาะค่ะเนาะการนั้นมันก็ต้องช่วยกันถ้าว่าบ่มีใบอันนั้นมันยากเด้อค่ะเนาะบัดหั้นบัดนี้เอื้อยแฮ่งคิดไปเอื้อยก็ไปสอบค่ะก็ผ่านเรียบร้อยก็แฟนเอื้อยก็มีเอื้อยตุ๊กตาก็มีก็ถือว่าเดินทางโดยปลอดภัยเนาะค่ะเนาะก็มีแต่อย่างอื่นเราก็ระวังตัวเองเบิ่งช่วยกันว่างั้นเถอะไปก็มีหม้องที่ว่าหม้องเขื่อนกั้นน้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่นอันดันน้ำขึ้นดันน้ำลงนี่ที่เราน่ะเอาเรือเข้าน่ะค่ะเราก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าไปผูกเชือกอันผูกบ่ดีแล้วมันติดมันก็เรือเราก็มันก็ห้อยเนาะค่ะเนาะก็อันตรายแต่ว่ามันก็ต้องมีเทคนิคเอื้อยก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะเอื้อยก็อ่านหนังสือนำแล้วก็ประสบการณ์ที่เอื้อยก็ไปกับอันครอบครัวของเอื้อยนี่เพิ่นอันนั้นก็เอื้อยก็เบิ่งเบิ่งเอาเพิ่นก็สอนดีอยู่เด้อค่ะแฟนเอื้อยนี่เพิ่นก็สอนดีอยู่แต่ลางเทื่อเราไปกันสองคนเนาะค่ะเนาะมันก็ต้องช่วยกันหมดบ่แม่นว่าไปท่าแต่ผู้เดียวเฮ็ดซี้นะค่ะก็ต้องเรียนรู้ค่ะการนั้นการแต่การซื้อของเนาะค่ะเนาะซื้อของสดไปเยอะก็บ่ดีเพราะว่าน้ำเรือเราก็มันกินบ่หมดเนาะค่ะเนาะอันหนที่แล้วเอื้อยซื้อของสดพวกผักสดผักเตอไปเนาะค่ะเนาะทิ่มซะส่วนมากค่ะเพราะว่ามันกินบ่ทันก็เลยเป็นประสบการณ์เอาที่ว่าที่เราจำเป็นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพวกของแห้งของตัวนี้เอื้อยสิเอาไปดีอยู่เพราะว่าเอื้อยเป็นคนชอบกินว่างั้นน่ะไปเอ็ดกระจุกกระจิกมันเรามันเคยกินเด้เนาะค่ะเนาะเราก็เอาใส่ไปที่เราเคยกินแต่ว่าแฟนเอื้อยนี่เพิ่นก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นสไตล์ยุโรปว่างั้นเถอะปะกินขนมปังเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็กินคือกันก็เอื้อยก็บ่แม่นว่าคนยากเอื้อยตุ๊กตาเป็นคนง่ายๆเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็สิกินขนมปังกินซุปเนาะค่ะเนาะแฟนเอื้อยนี่เนาะอาหารไทยนี่เพิ่นก็กินนำอยู่เด้อค่ะพวกข้าวข้าวผัดข้าวเปล่าๆนี่ข้าวหุงข้าวสวยเนี่ยค่ะเพิ่นก็กินดีอยู่ข้าวสวยที่บ่ต้องเสิร์ฟตัวนี้แฟนเอื้อยสิชอบกินกินแบบธรรมดาซี้ค่ะกินแล้วเพิ่นก็เพิ่นว่ามันแซ่บดีข้าวผัดนะคะมันมีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าไปซื้ออย่างอื่นที่ว่ามันเผ็ดๆอันแต่เพิ่นก็บ่กินเด้อค่ะเพิ่นก็ว่ามันบ่บ่คักสำหรับอันลำไส้เพิ่นเพิ่นก็บ่เพิ่นก็เพิ่นก็ดูแลตัวเองดีค่ะแฟนเอื้อยเอื้อยเอื้อยมานั่งคิดมันก็บ่ได้กินซี้ซั้วเด้อค่ะก็อาหารของชาติเลยเพิ่นก็อาหารประจำเมืองเนาะค่ะเนาะอันเราเคยชินแบบนั้นเราก็กินแบบนั้นเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็กินได้หมดค่ะเอื้อยตุ๊กตานี่นะกินขนมปังก็ได้ข้าวก็ได้อันอันเตยก็ได้ได้หมดทุกอย่างเส้นหมอกเส้นหมี่อันแบบสไตล์อิตาลงอิตาลีเอื้อยก็กินได้หมดแต่ว่าอัน ของอิตาลีนี่พวกสปาเกตตงสปาเกตตีนี่แฟนเอื้อยก็กินอยู่แต่เพิ่นบ่มักเนาะค่ะเนาะก็บ่ติเพิ่นเพิ่นสิชอบกินพวกมันต้มซี้ค่ะ มันฝรั่งต้ม มันฝรั่งทอดเนาะค่ะเนาะ พวกมันฝรั่งที่ว่าเพิ่นบดแล้วเอามากวนๆใส่นมเนาะเพิ่นเอิ้น purée ก็คือมันฝรั่งก็คือ aerdeppure เนาะค่ะเนาะมันฝรั่งอันบดนี่เพิ่นสิกินก็บ่ติดอกค่ะมันเป็นอาหารประจำชาติเพิ่นกินมาแต่น้อยก็คือว่าเราก็ก็คือแบบเอื้อยตุ๊กตา กินข้าวกินบะหมี่เนาะค่ะเนาะเราก็บ่ว่ากันค่ะก็มีหมดค่ะเอื้อยก็เตรียมไปหมดเด้อค่ะก็บ่ได้ให้ขาดเครื่องดื่มค่ะก็น้ำองุ่นขาวของแฟนเอื้อยของเอื้อยก็น้ำองุ่นแดงเนาะค่ะเนาะไวน์ขาวไวน์แดงเนาะค่ะเนาะพวกน้ำพวกเครื่องดื่ม พวกไอ้น้ำแบบฮูโนดอยนี่ค่ะเอาใส่น้ำเปล่าอันนี้อันนี้แฟนเอื้อยสิชอบกินดีอยู่แต่ถ้าเวลาขับเรือก็บ่ได้ดื่มเด้อค่ะพวกมีแอลกอฮอล์นี่บ่ได้แตะเลยเพราะเราก็ย้านเนาะค่ะเนาะก็เว้นแต่เวลาไปหยุดเรือหยุดเรือแล้วเข้าไปนำอันท่าเรือที่ว่าเราจอดเรือแล้วสบายๆแล้วก็มานั่งอันเฮ็ดหั้นอันนี้แล้วก็พากันนั่งดื่มกันนี่ก็แก้วสองแก้วก็แล้วก็แล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็พากันยินเกมบ่หั้นก็พากันไปย่างเบิ่งนำสถานที่ที่ว่าเราอันไปมันจอดอยู่หม้องเด้อซี้นี่ค่ะ มันก็เป็นอีกวิถีชีวิตแบบง่ายๆสบายๆค่ะ แต่ถ้าผู้เหลือชอบที่ว่าอันอยู่แต่นำเมืองอันเจี๊ยวจ๊าวก็อาจสิเป็นแบบว่าโอ้บ่คักก็คือเซ็งเนาะค่ะเนาะก็อาจสิเป็นได้ค่ะ แต่ว่าเอื้อยตุ๊กตานี่เพิ่นชอบเอื้อยมัก อันนี้มันเป็น เอื้อยมัก เอื้อยชอบไปเนาะค่ะเนาะอันคือล่องเรือไปนี่มันคืออีกบรรยากาศหนึ่งคืออีกบรรยากาศหนึ่งก็ปล่อยอารมณ์เนาะค่ะเนาะปล่อยความคิดของเราออกไป ก็เบิ่งอันบรรยากาศสองข้างฝั่งเรือก็งามตาเด้อค่ะแล้วบ้านช่องบ้านทางนี้มันเป็นทางยุโรปนี่มันเป็นเมืองเก่าเนาะค่ะเนาะตึกราบ้านช่องเพิ่นเป็นแบบสร้างสมัยเมื่อห้าสิบหกสิบหลังตึกก็เป็นร้อยปีแล้วก็มีก็ยังใช้การได้อยู่เด้อค่ะสภาพการอันตึกพวกอันอุปกรณ์เพิ่นใช้มันคงมันหนาแน่นเนาะค่ะเนาะก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือการอัน มันเป็นที่ว่าอันถ้าว่าเอื้อยเพิ่นชอบแบบนี้เนาะค่ะเนาะเอื้อยเอื้อยมักแบบนี้ อันนี้มันเป็นความฝันของเอื้อยเด้อค่ะ ความฝันของเอื้อยตุ๊กตาคือว่าคนล่าฝันเนาะค่ะเนาะสมัยยังเป็นเด็กอันเด็กนักเรียน student เนาะค่ะเนาะ study แม่นบ่คะเป็นเด็กนักเรียนนี่โอ๊ยมักฝันเฟื่องค่ะบัดนี้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเอื้อยก็ออกงานเด้อค่ะ ออกงานมาที่ว่าน่ะไปอันล่องเรือโดยตรงห้าเดือนค่ะ ก็ประมาณห้าเดือนเอื้อยไปนี่ก็มาถึงจุดนี้เอื้อยก็ถือว่ามันเป็นความฝันของเอื้อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปคนล่าฝันแม่นบ่คะทำตามฝัน คิดให้ไกลไปให้ถึงเนาะค่ะเนาะ ก็ถึงเด้อค่ะก็น่าวันที่สิบเก้านี้ถ้าบ่มีตัวเหลือเปลี่ยนแปลงก็ได้ล่องเรือค่ะล่องเรือก็ยาวไปเลยแล้วค่ะทีนี้ก็ได้ ก็แฟนเอ้ยเพิ่นก็เขียนอันว่าน่ะไปหม้องหั้นหม้องนี้ซั่นค่ะแต่ว่ามันก็ดีอยู่ว่าสมัยนี้มันมีอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเนาะอินเทอร์เน็ตนี่เพิ่นสามารถทำให้เราได้เห็นได้ทุกอย่างว่างั้นเถอะปะ เรา น่ะไปอัน ทางเส้นเรือสิเพิ่นก็มีให้บอกเนาะค่ะเนาะอาจสิบ่ตรงแต่ว่ามันก็ตรงแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการนั้น มันทันสมัยเอ้ยว่ามันก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเอ้ยก็ดีใจค่ะเพราะว่าเอ้ยอันมันเป็นความฝันของเอ้ยที่ว่าน่ะไปอันแบบนี้สิค่ะล่องเรือไปแล้วก็เข้าไปนำ หมู่บ้านเนาะค่ะเนาะที่ว่าอันสมัยย้อนยุคเนาะค่ะเนาะอันแต่ว่ามันเป็นทันสมัยหมดเด้อค่ะบ่ว่าน่ะไปที่เลยก็ได้ ดอกไม้งามดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะคนก็ร่าเริงว่างั้นเถอะปะ ก็อยากจะเจออันอยากจะมาอันเอ้ยก็อยากสัมผัสจุดนั้นเนาะค่ะเนาะเบิ่งตึกรามบ้านช่องที่ว่าเข้าไปแล้วมันเป็น history ที่เราเรียนแต่นำหนังสือเนาะค่ะเนาะได้อ่านแต่นำ history ของอัน เมืองหั้นเมืองนี้สินี่ค่ะเมืองมันก็มีหลายเมืองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มันก็เป็นประสบการณ์เอ้ยเอ้ยก็ยังบ่เว้าไปไกลขนาดนั้นเพราะว่าเอ้ยยังบ่ได้ออกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใช้ให้ฟังเล่าให้ฟังก็ ถือว่า เป็นความสำเร็จอีกจุดหนึ่งของการนั้น ดำรงชีวิตค่ะ แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan หรือว่า มาดามเนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งแม่นบ่ค่ะเมียฝรั่ง เพิ่นว่าเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะสมัยนั้นมันก็ หนังของเตอ หนังอันที่ว่าดังๆกันสมัยก็อีบุญรอดเนาะค่ะเนาะบุญรอดก็มยุราธนบุตรแม่นบ่ค่ะที่เพิ่นแสดงอันที่ว่าเพิ่นดังเปรี้ยวป๊าวเลยเนาะค่ะเนาะ ก็จนมาทั้งถึงปัจจุบันนี้เพิ่นก็เป็นนั้น เป็นศิลปินรุ่นเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสมัยนั้นอะเอ้ยเอาอันอันนี้ออกก่อนเด้อค่ะเพราะว่า ดอกไม้ตก สมัยหั้นเฮาก็พันเบิ่งอะพันเอ้ยมันยังเป็นสาวอันสาวน้อยอ้อๆอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาเป็นสาวรุ่นวัยคุณโสเด้อค่ะก็ยังมาเป็นคนคนล่าฝันแม่นบ่ค่ะ ก็ตามฝันก็ตามตามฝันให้ทันเนาะค่ะเนาะ ก็ตามทันค่ะเอ้ยก็ดีใจที่ว่าเอ้ยมาถึงจุดนี้ที่ว่าเอ้ยต้องการที่จะทำ แม่นบ่ค่ะ อันนี้ก็ใช้ให้ฟังม่วนๆก็เป็นความสุข สไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ มาจิบอัน น้ำองุ่นแดงนำกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไปฮอดเฮอมันฮอดฝันเลยจ้ะเด้อ ไปเฮอมันฮอดฝันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เอยอัน อันมีความสุขก็คือได้ทำแล้วก็สามารถที่น่ะว่าสื่อต่ออันเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะที่ว่าเพิ่นเข้าใจเอยแม่นบ่เขามามาทักทายเอย Tutaphafan แม่นบ่ค่ะมาทักทายมาเบิ่งเอ้ออีนายนี่เราเว้าเตอเราเล่าเตอให้ฟังซี้ค่ะ เว้าภาษาญ้อเนาะค่ะเนาะถ้าเข้ามาทักแล้วก็เบิ่งกันจนอัน เบิ่งแด่บ่เบิ่งแด่แต่ว่าถ้าปะติดปะต่อก็เออเราว่าเออเราน่ะไปล่องเรือเราไปหั้นไปนี่ซี้ค่ะ ก็ลางเทื่อก็มาอัน ไปนำเอื้อยค่ะติดตามมาล่าฝันนำกันเนาะค่ะเนาะ ล่าฝันคือว่าไปอันมาถึงจุดที่เราต้องการทำว่างั้นเถอะปะ เอื้อยก็ต้องขอบคุณแฟนเอื้อยหลายๆค่ะที่เพิ่นพาทำพาเฮ็ดแม่นบ่ค่ะถ้าบ่มีแฟนเอื้อยก็จักน่ะไปนำเพิ่นเด้อค่ะ <laughs> แม่นบ่คะถ้าบ่มีแฟนนี่ก็ถ้าแฟนบ่ไปก็ไปบ่ได้เด้อค่ะ เว้ากันตรงๆถ้าบ่มีแฟนพาไปนี่เอื้อยก็ไปบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นน่ะมาเสียเวลานำเราตั้ง เป็นเกือบครึ่งปีเนาะค่ะเนาะไปนำกันล่องเรือนี่มันใช้ระยะเวลาแม่นบ่คะมันต้องใช้ อัน มันบ่แม่นของมันบ่แม่นว่าขี่รถปูดๆปาดๆไปเนาะค่ะเนาะมันต้องค่อยๆไปแม่นบ่คะถ้าบ่มักเพิ่นก็บ่ทำ เอื้อยก็ถือว่าเอื้อยโชคดีอยู่ค่ะที่ว่ามาอัน เจอเพิ่นแล้วเพิ่นมาเพิ่นมาชอบคือกันซี้ค่ะก็ได้พากันไป แล้วก็มาประจวบเหมาะว่าเพิ่นก็ออกอันงาน เอื้อยตุ๊กตาก็มาออกงาน early ก่อนกำหนดเนาะค่ะเนาะเอื้อย เอื้อยนี่ early ก่อนกำหนดนี่สิบห้าปีค่ะ เงินบำเหน็จบำนาญที่เอื้อยสะสมไว้ก็ต้องไปกินพู้นหลังสิบห้าปีพู้นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีบ่ได้มีแต่ก็คือกินเงินเก่าที่ว่าสะสมไว้เนาะค่ะเนาะ เราก็ค่อยค่อยใช้ว่างั้นเถอะบ่แม่นว่าไปสุรุ่ยสุร่ายก็บ่ได้เด้อค่ะ เอื้อยก็บ่ได้ทำงานเอื้อยก็ การจับจ่ายซื้อของเอื้อยก็ระวังไปหมดเด้อค่ะเพราะแต่ว่าบ่ได้ว่าบ่แม่นว่าเหนียวนึกบ่ได้เป็นแบบนั้นเด้อค่ะเด้ออันนี้แฮ่งใช้ให้ฟังว่าก่อนนำมาเป็นนั้นวิถีชีวิตก่อนว่าเราน่ะมาล่องเรือเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่ามีเงินน้อยเหลือใช้จนหมดก็บ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าเราก็ต้องกะไว้เนาะค่ะเนาะต้อง เก็บไว้มันน่ะมีแต่แด่ลังหั้นแบบหั้นแบบนี้ซี้ค่ะก็คิดว่าพอก็คือได้ก็ต้องก็ได้ไปแล้วก็ทำตามที่ตัวเองต้องการ ก็เป็นสิ่งที่เอื้อยตุ๊กตามักแล้วก็ชอบเนาะค่ะเนาะก็ก็ถือว่าโชคดี เอ้า เนาะ <laughs> ตื่นแล้วค่ะแฟนเอื้อยตื่น <laughs> ก็เลยบอกว่าน่ะเอาไวน์อยู่บ่เพราะว่าเอาอะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังก็เพราะว่ามานั่งจิบไวน์เนาะค่ะเนาะเหล้าองุ่นแดง ก็ฝันนี้เป็นจริงเนาะค่ะเนาะก็ตื่นเต้นเด้อค่ะเอ้ยก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมื้อนี้ไปอันล่องกับหมู่เพิ่นก็หมู่เพิ่นก็ตื่นเต้นค่ะ เพิ่นก็บ่มีเรือดอกค่ะเพิ่นว่าอ้อมันคืองามแท้เพิ่นว่าก็ภูมิใจเนาะค่ะเนาะทั้งๆที่เพิ่นเป็นประเทศเพิ่นเอง เกิดอยู่พีเนาะค่ะเนาะประเทศเพิ่นก็คือเพิ่นเป็นฝรั่งเพิ่นก็ยังบอกว่าคืองามแท้เพิ่นบอก มันคืองามแท้ทางน้ำนี่บ่คือทางบกเนาะเพิ่นว่า มันสิเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเอ้ยก็เป็นสิ่งที่ปลื้มค่ะวันนี้ก็ถ้าเกิดเอ้ยไปเนาะค่ะเนาะตอนนี้เอ้ยก็ยังบ่ได้ไปว่างั้นเถอะไป แต่ว่าถ้าเกิดเอ้ยล่องเรือออกจากอัน แต่ว่าถ้าอยู่นำเนเธอร์แลนด์เอ้ยสิบ่ได้ถ่ายคลิปลงเยอะดอกค่ะเพราะว่าเอ้ยทำไปตอนนั้นก็เยอะอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะถ้าเอ้ยเริ่มออกจากอันเนเธอร์แลนด์ไปเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็สิค่อยๆถ่าย แต่สิบ่ได้ถ่ายอันอันนั้นเยอะสิเป็นคลิปสั้นนะจ๊ะเด้ออะบัดนี้ก็น่ะไปรินไวน์อันรินไวน์องุ่นน้ำองุ่นขาวเฮออันแฟนก่อนเนาะค่ะเนาะคุยเหิงแล้วจักเว้าตะเด้อเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งกันไปม่วนๆสบายๆเด้อจ้ะเด้ออันเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆที่ว่ามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะมื้อที่วันอากาศสดใสมื้อนี้มันเป็นวันศุกร์มันน่ะเป็นอัน weekend เนาะค่ะเนาะก็ให้ทุกบ้านมีความสุขค่ะ happy กับสิ่งที่ตัวเองอยากทำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นให้ได้เนาะค่ะนะบ่ช้าบ่เร็วก็ต้องถ้าเรามีความพยายามความอดทนเราก็ฮอดจุดนั้นค่ะอะวันนี้ก็กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ